คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่า ในหัวมันยุ่งยุ่งวุ่นวายไปหมด คิดอะไรวนไปวนมา จัดลำดับไม่ถูก เหมือนมีขยะในสมองเต็มไปหมดเลยครับ
เป็นภาวะที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะคะ โดยเฉพาะในยุคนี้ ข้อมูลที่ได้มาวันนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ มันเหมือนเป็นคู่มือช่วยเราเลยนะ ว่าจะเคลียร์สมองจัดการใจที่มันรกๆเนี่ย ด้วยเครื่องมือที่ง่ายที่สุดที่เรามีอยู่แล้ว
ก็คือลมหายใจของเรานี่เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลมหายใจผสานกับแนวคิดเรื่องการจัดระเบียบที่แหมตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเกี่ยวกันได้นะคะ
ครับ พอได้อ่านข้อมูลชุดนี้ก็ มีมุมมองใหม่ๆ เยอะเลย วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องนี้แหละครับว่าไอ้ศาสตร์แห่งลมหายใจที่มาจากภูมิปัญญาโบราณ อย่างเช่น อานาปานสติ หรือปราณยามะเนี่ย
ค่ะ
มันจะมาผสมผสานกับแรงบันดาลใจใหม่ๆ อย่างแนวคิดของคุณมาเรียคอนโดได้ยังไง เพื่อมาจัดระเบียบความคิดความรู้สึกข้างในเราเนี่ย
งั้นเราเริ่มจากตัวปัญหาก่อนเลยไหมคะ ที่ในข้อมูลเรียกว่าความรกรุงรังทางจิตใจ หรือ mental clutter เนี่ยค่ะ
ครับ มันคืออะไรครับไอ้ความรกรุงรังทางจิตใจเนี่ย
มันก็คือสภาวะที่ใจเรามันเต็มไปด้วยความคิด ความกังวล อารมณ์ที่ไม่จำเป็นนะคะ คล้ายๆกับห้องรกๆ ที่มีของเต็มไปหมด แต่เราก็ไม่รู้จะเริ่มเก็บตรงไหนดี
อ๋อ ซึ่งสาเหตุก็อย่างที่ข้อมูลบอกมีเยอะเลยนะครับ ทั้งคิดเรื่องเก่าๆที่ผ่านไปแล้ว กังวลเรื่องอนาคตที่ยังไม่เกิด หรือแม้แต่การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
ใช่ค่ะ ยิ่งยุคโซเชียลนี่ตัวดีเลย แล้วก็มีความคิดลบๆ ซ้ำๆ ที่มันบั่นทอนเรา เช่นแบบ ฉันทำไม่ได้หรอก หรือฉันไม่ดีพออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ แล้วผลกระทบมันก็ทำให้เราสับสน ตัดสินใจอะไรก็ยาก สมาธิก็ไม่ค่อยมี
ถูกต้องค่ะ ทีนี้ทางออกที่ข้อมูลนี้นำเสนอเนี่ย ไม่ใช่การล้างสมองแบบน่ากลัวๆนะคะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
แต่เป็นการเคลียร์ค่ะทำความสะอาดจัดระเบียบใจเราให้มันโปร่งโล่งขึ้น
โดยใช้เครื่องมือสำคัญที่ข้อมูลย้ำมาก ๆ เลย ก็คือ ลมหายใจ
นี่แหละค่ะ ของฟรีของดีที่ติดตัวเราตลอดเวลา
ใช่ครับ ไม่ต้องเสียเงินเลย แต่พลังเยอะมาก ข้อมูลบอกว่า ลมหายใจนี่ช่วยได้ทั้งปรับอารมณ์ เพิ่มสมาธิ ช่วยให้เราเห็นความคิดตัวเองชัดขึ้น แล้วก็สำคัญเลย คือช่วยให้ปล่อยวางได้
แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ อีกอย่างนะคะ คือการเอาหลักจุดประกายความสุข หรือ Spark Joy ของคุณมาริเอะคอนโด มาใช้กับความคิดเรานี่แหละค่ะ
จุดนี้ผมทึ่งเลยครับ ไม่เคยคิดว่าจะเอามาใช้กับเรื่องความคิดได้ แล้วเราจะถามความคิดได้ยังไงครับว่ามัน spark joy หรือเปล่า มันดูแปลกๆนะครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ ข้อมูลอธิบายว่าไม่ใช่การถามตรงๆ แบบนั้นเป๊ะๆหรอกค่ะ แต่ใช้หลักการเดียวกัน คือพอเรารู้ตัวว่ากำลังคิดอะไร หรือรู้สึกอะไรอยู่เนี่ย ลองสังเกตดูว่าสิ่งนี้มันให้พลังเราไหม มันทำให้เรารู้สึกดีจริง ๆ หรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจละ
หรือมันแค่ดึงเราไว้ถ่วงเราไว้ ถ้ามันไม่ใช่ ไม่ได้ spark joy ก็อาจจะถึงเวลาที่เราจะปล่อยมันไป แต่มีอีกมุมที่น่าสนใจนะคะ คือเขาแนะนำให้ขอบคุณความคิดหรือความรู้สึกนั้นก่อนด้วย
เหมือนในข้อมูลมีประโยคหนึ่งที่ผมจำได้ ประมาณว่า ขอบคุณความคิด เหมือนขอบคุณเสื้อผ้าเก่าที่เราไม่ได้ใส่แล้ว แต่เคยมีความหมาย อะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ฟังดูอาจจะแปลกๆนะคะ แต่พอลองคิดตาม มันเหมือนการยอมรับ ให้เกียรติประสบการณ์ตัวเอง ก่อนที่เราจะปล่อยมันไปจริง
เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ดีนะครับ จากที่เคยจะต่อต้านผลักไสก็เปลี่ยนเป็นยอมรับแล้วก็ปล่อยผ่านไป
ๆ ค่ะ แล้วเพื่อให้กระบวนการมันชัดเจนขึ้นไปอีก ในข้อมูลก็มีกรอบแนวคิดมาให้ด้วย เรียกว่า Bloom เป็น 5 ขั้นตอนค่ะ
Bloom นะครับ BLOOM ย่อมาจาก B breathe หายใจ L link เชื่อมโยง O observe สังเกต O อีกตัว organize จัดระเบียบ แล้วก็ M mindful action การกระทำอย่างมีสติ ดูเป็นขั้นตอนดีนะครับ
ใช่ค่ะ เริ่มที่ B breathe การหายใจอย่างที่เราคุยกันเลย คือใช้ลมหายใจเป็นจุดเริ่มต้น เป็นสมอให้ใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เทคนิคง่ายๆที่แนะนำก็เช่น หายใจลึกๆ ทำได้เลยตอนนี้
ครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาว
หรือถ้าใครสนใจลึกกว่านั้น ก็อาจจะไปศึกษาพวกเทคนิคในปราณายามะเพิ่มเติมได้ค่ะ
ๆ แล้วตัว L link ล่ะครับ เชื่อมโยงนี่คือยังไง
L-Link คือการเชื่อมโยงค่ะ เชื่อมโยงลมหายใจ กับความรู้สึกตัวทั่วร่างกาย หรือเชื่อมโยงกับอารมณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนั้นเลย เป็นการดึงสติให้กลับมาอยู่กับกายกับใจจริง ๆ ค่ะ จะได้ไม่ลอยไปกับความคิดฟุ้งซ่าน
อ๋อ โอเคครับ พอเราอยู่กับปัจจุบันด้วยลมหายใจ การเชื่อมโยง แล้วก็มาถึง O ตัวแรก observe สังเกต
ถูกต้องค่ะ O observe คือการเฝ้าดูความคิด อารมณ์ ความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมาในใจเรา โดยไม่ตัดสิน ไม่ต้องไปพยายามกดมันไว้ หรือวิ่งตามมันไป
แค่ดูเฉย
ใช่ค่ะ เมื่อเรานั่งดูเมฆบนท้องฟ้าค่ะ เห็นมันลอยมา แล้วเดี๋ยวมันก็ลอยไป คล้ายๆ หลักอานาปานสติเลย คือแค่รู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ
พอสังเกตเห็น แล้วก็มาถึง O ตัวถัดไป organize จัดระเบียบ อันนี้ก็คือเอาหลัก Spark Joy มาใช้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พอเราเห็นแล้วว่ามีอะไรอยู่ในใจบ้าง ก็ถึงเวลาจัดระเบียบ ถามตัวเองว่า ไอ้ความคิดนี้ อารมณ์นี้ มันยัง spark joy ไหม ยังจำเป็นกับเราตอนนี้หรือเปล่า
ถ้าใช่ก็เก็บไว้เป็นพลังใจเป็นบทเรียนไป
แต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอบคุณแล้วก็เลือกที่จะปล่อยมันไปค่ะ วางมันลง
แล้วสุดท้าย M Mindful Action การกระทำอย่างมีสติ อันนี้คือการเอาไปใช้จริงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ ได้จัดระเบียบในใจแล้วเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ อย่างเช่นการสื่อสารกับคนอื่นอย่างมีสติมากขึ้น ไม่ใช่อารมณ์นำ หรือการตัดสินใจเรื่องต่างๆ อย่างรอบคอบขึ้น
ในข้อมูลมีพูดถึงเรื่องการรับมือกับสิ่งรบกวนยุคดิจิทัลด้วยใช่ไหมครับ พวกโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้
มีค่ะ มีแนะนำเรื่องการทำโซเชียลมีเดียดีท็อกซ์หรือการจัดสรรเวลาใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ เพื่อลดขยะทางความคิดจากภายนอกด้วยค่ะ ถือเป็นการลงมือทำจริง ๆ
สรุปแล้วการคุยเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้ ก็ชี้ให้เห็นทางที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ในการเคลียร์สมอง เคลียร์ใจที่มันยุ่งๆ โดยเริ่มจากลมหายใจง่าย ๆ แล้วก็ใช้หลักจัดระเบียบความคิดที่คล้ายๆ จัดบ้านแบบโคมาริ ผ่านกรอบ BLOOM ที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น
ค่ะ การทำความเข้าใจแล้วก็ลองเอาไปฝึกฝนดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกลับมารู้ลมหายใจบ่อยๆ การหัดสังเกตความคิดตัวเองแบบไม่ตัดสิน หรือการลองคัดเลือกว่าจะเก็บอะไรจะปล่อยอะไรในใจเราไปบ้างมันอาจจะเป็นก้าวเล็กๆ แต่สำคัญที่จะนำไปสู่ใจที่มันสงบขึ้น โปร่งขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าเอาไปลองทำตามดูนะครับ โดยเฉพาะไอเดียเรื่องการขอบคุณความคิดหรือความรู้สึกที่เราไม่ต้องการแล้ว ก่อนจะปล่อยมันไป ลองกลับไปถามตัวเองกันดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีความคิดความรู้สึกไหนในใจเราที่มันไม่ได้จุดประกายความสุขให้เราแล้วจริง ๆ และบางทีอาจถึงเวลาที่เราจะขอบคุณมัน แล้วก็ปล่อยมันไป เพื่อเปิดที่ว่างให้สิ่งดีๆ ใหม่ ๆ เข้ามานะครับ